เบื่อไหม Wi-Fi มีปัญหาตลอด ไม่รู้จะใช้อุปกรณ์ตัวไหน ซื้อสินค้าแล้วเออเซ็ตยังไงอะแล้วถ้าติดปัญหาใครจะช่วย ซื้อมาแล้วถ้ามันเสียจะเคลมที่ไหน ถ้าเคลมแล้วอะจะรอนานไหม King I.T ช่วยคุณได้ หมดกังวลทุกปัญหา Wi-Fi เราพร้อมให้คำปรึกษาและดูแลทุกอุปกรณ์ Wi-Fi ของคุณ เปลี่ยนสินค้าได้สบาย เคลมไวไม่มีสะดุด เพราะเรามีศูนย์บริการ สิบห้า สาขาทั่วประเทศ ไม่ว่าจะตั้งค่าติดปัญหา เรามีบริการ Hotline ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรเข้าไปได้เลยเพียงแค่คุณติดต่อมา คุณจะกลับมาใช้งานอุปกรณ์ได้อย่างมั่นใจ King I.T เพราะเราคือคำตอบสำหรับทุกปัญหาของคุณ อุปกรณ์ network ต้อง King I.T. ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Hotline ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 Facebook King I.T. Network Line at at sign King I.T.